ก่อนหน้าที่แม่จะมาทำ TPN Global อะค่ะ ผู้หญิงที่ชื่อว่า Piyaporn Sankosik เป็นยังไงมายังไงคะแม่
ก่อนหน้าที่แม่จะเข้ามาสู่แวดวงนางงามเนาะเราก็ทำธุรกิจในครอบครัวเราเป็นธุรกิจเล็กๆทำอสังหาริมทรัพย์สร้างคอนโดมิเนียมมีหมู่บ้านจัดสรรที่จังหวัดเชียงใหม่คอนโดมิเนียมเราก็อยู่ในกรุงเทพปทุมวันโอเอซิสซึ่งก็ขายจบหมดไปแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาสู่วงการนางงามเพราะจริงๆไม่เคยเกี่ยวข้องกับวงการนางงามเลยหรือแม้กระทั่งการติดตามก็ดูบ้างไม่ดูบ้างไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้รู้อะไรแตกฉานเลยอะแต่ว่าปี สองพันสิบแปด ก็มีเหตุให้ต้องเข้ามารับจัดเป็น host ของ Miss Universe สองพันสิบแปด ตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเข้ามาอยู่ในวงการนางงามเต็มตัว
แล้วจุดเริ่มต้นที่แม่มาทำ TPN Global ก็คือตั้งแต่ตอน
สองพันสิบแปดค่ะ
มี Miss Universe
ใช่เพราะว่าเพื่อนๆก็มีเพื่อนมีผู้ใหญ่ในภาครัฐก็บอกว่าเอ้ยปีนั้นน่ะเรากำลังจะถูก terminate เรากำลังจะถูกป่าวประกาศไปว่าประเทศไทยถูกยกเลิกสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดประกวดเพราะเหตุผลบลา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 ซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดีกับชื่อเสียงของประเทศไทยตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดแต่เพียงว่าเอาวะลองดูซิแล้วเหลือเวลาแค่สองเดือนน่ะซึ่งเราคิดว่าเอาเราจัดให้มันได้แล้วกันก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยคิดอย่างเดียวประเทศไทยมันจะเสียชื่อนะถ้าเราโดนเป่ากันว่าเนี่ยไม่มีปัญญาจะจัดได้เงี้ยความหน้าใหญ่ <laughs> หน้าใหญ่แล้วก็คิดว่าเราไม่อยากให้ประเทศชาติเราเสียชื่อค่ะ
ตอนแรกแม่มีความแบบหวั่นหรือว่ากลัวหรือมีปัญหาเยอะไหมครับเพราะว่าจากการทำอสังหาเนอะย้ายมาทำนางงามซึ่งมันเหมือนแบบโหอยู่คนละโลกกันเลย
ถามว่าหวั่นไหมไม่หวั่นเพราะว่าแม่ปุ้ยคิดว่าถ้าหวั่นเราจะไม่ทำแต่ถามว่ากังวลไหมกังวลมันมีข้อกังวลว่าเอ๊ะเราไม่เคยจับธุรกิจนี้มาก่อนอะเราทำใจไว้เลยว่ามันน่าจะขาดทุนหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้า ขาดทุนแล้วทำทำไมทำไปเพื่ออะไรก็แม่ปุ้ยอยากจะเล่าทัศนคติตัวเองเนี่ยให้ฟังว่าบางครั้งการขาดทุนในวันนี้มันอาจจะเป็น opportunity หมายถึงซื้อโอกาสดีๆซื้อ opportunity ดีๆในอนาคตข้างหน้ากลับมา คิดแค่นั้น
ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่า beauty บวก purpose หมด ตรงนี้ค่ะแม่มีการมองยังไงไหมว่าอ่ะเขามี beauty แหละเขามี purpose แล้วเรามาต่อยอดทางธุรกิจยังไงได้บ้าง
แม่มองว่าต้องแยกให้ออกก่อนเนาะบริบทของนางงามกับธุรกิจมันคือคนละก้อนมันคือคนละก้อนกันแต่มันสามารถเอามารวมกันได้เราก็จะไม่ใช่ว่าธุรกิจจ๋าจนคุณค่าอะไรมันมันแปลกไปอะแต่ในขณะเดียวกันถามว่าธุรกิจจำเป็นไหมจำเป็นนะคะไม่มีเงินมาหล่อเลี้ยงก็ต้องบอกว่าไม่ไม่เลิกจัดค่ะทำไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การที่เราจะมาเบรนกันยังไงแม่มองว่าเราสามารถประคับประคองให้งามอย่างมีคุณค่ามันไปได้ด้วยกับ business ไปได้แน่นอน
วันนั้นสมัยนี้มี manifest เนอะแม่มี manifest เห็นมงฟ้าเลยไหมคะ
คือวันนั้นเนี่ยที่เราตัดสินใจปึ้งโอปอภาพที่มันแวบๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วภายในสิบวินาทีก็คือโอปอนั่นแหละเราคิดว่าเราไปเอามงจริตของโอปอคือจริตของ Miss World คือไม่ได้แซบคันไฟอะไรมากมายจริตของ Miss World ก็คือนางฟ้าแม่ทุนหัวมันต้องดูจริตตรงนี้เนาะแล้วก็โครงการทำทำจริงหรือเปล่าทำมานานหรือยังอ่าทำจริงโครงการไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการอะไรมากมายหรอกแต่ต้องเป็นโครงการที่คุณทำจริงทำด้วยใจ
แล้วก็
แล้วก็ได้มง
เราทำได้สำเร็จจริงๆ
เรามีเวลาแค่ไม่เกินยี่สิบวันแต่เป็นยี่สิบวันอันตรายที่เราอดหลับอดนอนร่วมกันใส่ mindset ด้วยกันสู้ไปด้วยกันอะไรไปด้วยกันค่ะ
แม่พอจะมีคีย์ไหมคะว่าเราควรจะทำงานยังไงต้องทำงานยังไงในช่วงเวลาที่มันแบบบีบบังคับแต่ให้ออกมาดีที่สุด
แม่อยากจะบอกว่าอย่าเอาเงื่อนของเวลามาเป็นข้อแก้ตัวไม่ว่าเวลามันจะกระชั้นชิดยังไงถ้าใจเราสู้พอใจสู้เนี่ยสติปัญญามันจะเกิดในการวางแผนงานในการจัดลำดับความสำคัญอะไรไม่สำคัญตัดทิ้งให้หมดเอาเฉพาะเนื้อเนื้อเน้นๆที่มันสำคัญเพื่อที่จะได้ก่อให้เกิดเรื่องราวต่อไปได้ค่ะ
แล้วแม่มีมีการรับมือยังไงบ้างคะในเมื่อแบบดราม่ามันผุดได้ทุกวิเลยเนาะแม่การมองนิดเดียวมุมกล้องที่เขาถ่ายมาหรือคำพูดคำเดียว
สนุกดีคือเราอย่าไปบ้าจี้ค่ะหนูค่ะชีวิตจริงคืออะไรหนูต้องกินข้าวหนูลองไม่ได้ลองลองตกงานสักสามเดือนสิหนูจะรู้เลยว่าดราม่ามันเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วอย่าไปสนใจอะไรกับมันมากสนใจดีกว่าว่าเราจะพัฒนาตัวเองพัฒนาการทำมาหากินของเรายังไงใช่ไหมคะดราม่ามันก็คือดราม่าถามว่าวันนี้คนมาโจมตีคุณคุณชั่วคุณเลวคุณนู่นนี่นั่นอ่ะก็แค่ถามตัวเองว่าตัวจริงเราเป็นยังไงหรือเปล่าถ้าตราบใดเรามีครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนรักยังอยู่ครบก็ไม่เห็นต้องไปบ้าจี้ตามมันเลยแต่ตราบใดที่ว่าเอ้ยมีดราม่าแล้วทุกคนเลิกคบคุณหมดเลยในโลกนี้ชีวิตเฟลไม่ทุกเรื่องอันนั้นน่ะสำหรับแม่ปุ้ยก็เฉยๆไม่ได้บ้าจี้เลยมันวันนี้ชมพรุ่งนี้ด่ามะรืนด่าอีกวันนึงชมปกติ
ถ้าให้แม่สรุปเป็นสามหลักการทำงานสไตล์แม่ปุ้ย TPN มีอะไรบ้างคะสามข้อ
ก็ข้อที่หนึ่งคิดบวกค่ะคิดบวกไว้ก่อนคิดบวกในที่นี้ไม่ได้ว่าเราต้องไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เราต้องคิดบวกหามุมบวกที่มันอาจจะเกิดจากอุปสรรคเกิดจากความยากลำบากเกิดจากอะไรต่อมีอะไรคิดบวกไว้ค่ะอันที่สองคืออดทนเราอย่าเพิ่ง give up ทำอะไรทุกอย่างในโลกนี้มันต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามใช้ความอึดฮึบนะคะและอันที่สามเนี่ยจงภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ทำต้องภูมิใจในตัวเองถ้าคุณไม่มีความภูมิใจตัวเองเมื่อไหร่คุณเตรียมเลยจิตมันจะตกลงทุกวันทุกวันทุกวันกัดกร่อนคุณทุกวันจนในที่สุดคุณจะเป็นคนขี้แพ้เป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเป็นคนที่หมดไฟ เวลาที่คุณท้อแท้แม่ปุ้ยบอกเลยนะคะอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ สมมตินั่งทำงานวันนี้มัน ฟ้ามืดมืดฝนฟ้ามาน่าเบื่อว่ะอะไรก็ไม่รู้คุณลุกเลยค่ะเดินไปชมสวนไม่มีสวนไปดูเปลี่ยนบรรยากาศลุกขึ้นมาขยับจัดต้นไม้นะในในร้านกาแฟในออฟฟิศแม่ปุ้ยเนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นออฟฟิศ เป็นออฟฟิศที่เป็นร้านกาแฟเพราะว่าออฟฟิศข้างบนบางทีเขาเบื่ออยู่หน้าคอมในห้องทำงานเบื่อลงมาทำงานในร้านกาแฟ เมื่อวานขายได้สองแก้วแต่เปิดตลอดเพราะอะไรกำไรแม่ปุ้ยไม่ได้อยู่ที่โหวันหนึ่งต้องขายเป็นหมื่นหมื่นหมื่น ได้จริงก็ดีอะมันไม่ได้ แต่กำไรคือทุกคนมีที่ทำงานเพิ่มขึ้นแค่จัดมุมเป็นมุมกาแฟใครเข้ามาที่ร้านหนูชอบไหมบรรยากาศทั้งร้านข้างล่างข้างบน แล้วพนักงานนั่งทำงานกันนั้นนะ เบื่อที่ตัวเองมีก็ไม่นั่ง เนี่ยอันนี้ก็ถึงเรามองว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองหมดไฟรีบเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยน mindset เปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน feeling ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ณวันนี้ค่ะแม่วันที่เราคุยกันถ้าแม่ปุ้ยมอง TPN Global ต่อจากนี้อีกสิบปีแม่มองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มองว่ามันก็เป็นไปตามคำครรลองอะนะคะก็คงจะมีอะไรรูปแบบใหม่ๆที่ generation ใหม่ๆเขาทำขึ้นมา อินดี้แองจี้ก็อาจจะมาดูมากขึ้นหรือว่าน้องๆที่เป็นผู้บริหารของ TPN ก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยแม่อาจจะนั่งเป็นประธานดูห่างๆเลี้ยงหมาไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะแม่ ความสุขในวันนี้ค่ะที่แม่ได้ทำ TPN Global คืออะไรคะ
ก็คือการที่ตื่นมาทำงานในทุกๆวัน ตื่นมาพบปะแม่ปุ้ยเป็นคน extrovert เป็นคนอยากเจอผู้คนเป็นคนอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เห็นไหมหนูนัดเข้ามาง่ายๆเลยจริงๆยุ่งมากนะเราก็มีความรู้สึกว่าการพบปะผู้คนได้พูดคุยกันเนี่ยมันคือการแลกเปลี่ยนทัศนคติ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์เป็นเรื่องที่มีคุณค่าความคิดเขาเป็นยังไงความคิดเราเป็นยังไงบางทีการได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันนำมาซึ่งการพัฒนา หรือนำมาซึ่งความงอกเงยทางสติปัญญาซึ่งแม่ปุ้ยก็ชอบนั่นคือความสุขที่ได้ตื่นมาในแต่ละวันแล้วก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นในสิ่งที่เราทำเวทีที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์ตอบกลับให้กับสังคมค่ะ ก็มีความสุขในทุกวัน